ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมา แชร์เทคนิคว่าในกรณีที่เราถักมานะคะเรื่อยๆนะคะแล้วเรามาเจอไหมนะคะที่มันเป็นไหมที่มีต่อรอยต่อเนาะค่ะเพื่อนๆอย่าตกใจนะคะแล้วก็อย่าไปหงุดหงิดให้เราเสียอารมณ์นะคะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เรา ซื้อมาในม้วนนะคะอาจจะเจอจังหวะที่ไหมขาดมาจากโรงงานหรือว่ามีรอยต่อเนาะเราก็ จัดการแก้ปัญหา ของเราเองนะคะให้เพื่อนตัดเลยนะคะตัดไหมปั๊บเลยในช่วงที่เป็น มีปมเนาะมีปมหรือว่ามีรอยต่อค่ะเพื่อนแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก็ให้เราถักไปตามปกติเลยนะ ควักไหมมาแล้วก็ จะเห็นว่าไหมตรงนี้เราสั้นใช่ไหมเลยให้เราก็เอาไหมที่ อยู่ในม้วนเนาะ มาถักต่อไปได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ถัก ทับ หางไหมไป ด้วยเลยนะคะก็จะถักแบบนี้ค่ะ ไปปกติเลยนะคะก็จะ เห็นได้ว่าตัว ปัญหาในการ ไหมที่จะมีปุ่มนะคะก็จะหมดไปแล้วก็จะถักสวย เหมือนเดิมนะคะเพื่อนค่ะก็นำมาฝากนะคะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนเพราะว่าปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับ ทุกคนที่ถักมาเยอะๆมากๆเนาะเพราะว่าไหมแต่ละชนิดมันก็จะไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าทั้งม้วนจะต้องไม่มีรอยต่อนะคะค่ะหวังว่าคงมีประโยชน์นะเพื่อนลองเอาไปใช้ดูไปแล้วค่ะ